นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง หญิงช่างขอ การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่งที่ขึ้นชื่อเรื่องการขอ เธอมีนิสัยชอบขอของจากทุกคนที่พบเจอ ไม่ว่าจะเป็นของเล็กหรือใหญ่ เธอก็มักจะพูดอย่างน่ารัก และขอสิ่งของที่เธอต้องการเสมอ บางครั้งก็ขอแอปเปิลจากชาวสวน บางครั้งก็ขอเสื้อผ้าสวยๆจากเพื่อนบ้าน และบางครั้งก็ขอเงินทองเล็กๆน้อยๆจากพ่อค้าผู้ใจดี แม้ว่าหญิงสาวจะได้รับสิ่งที่ต้องการอยู่เสมอ แต่ความต้องการของเธอก็ไม่เคยสิ้นสุด ทุกครั้งที่ได้สิ่งหนึ่ง เธอก็จะมองหาสิ่งใหม่ที่จะขอในทันที วันหนึ่ง หญิงสาวได้ยินข่าวว่า พระราชาผู้ยิ่งใหญ่แห่งอาณาจักรกำลังมอบของล้ำค่าแก่คนที่สามารถทำให้พระองค์พอพระทัยได้ เธอจึงคิดว่า ถ้าเธอสามารถขอของขวัญจากพระราชาได้ เธอคงจะร่ำรวยและมีชีวิตที่สุขสบายไปตลอดชีวิต หญิงสาวจึงเดินทางไปยังพระราชวัง และเมื่อเธอเข้าเฝ้าพระราชา เธอก็เอ่ยปากขอของขวัญจากพระองค์ พระราชาได้ฟังแล้วก็ยิ้มขันขันและกล่าวว่า หากหญิงสาวต้องการของขวัญจากพระองค์ หญิงสาวต้องทำให้พระราชาประทับใจเสียก่อน หญิงสาวได้ยินดังนั้นก็รีบรับคำและบอกกับพระราชาว่า ขอเพียงให้เธอทราบว่าพระราชาต้องการสิ่งใด เธอจะหามาให้อย่างแน่นอน พระราชาคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วจึงตรัสว่า พระองค์ต้องการน้ำจากบ่อน้ำที่ใสบริสุทธิ์ที่สุดในอาณาจักร ให้หญิงสาวไปหาน้ำจากบ่อน้ำนั้นมาให้พระองค์ หากหญิงสาวทำได้ พระราชาจะมอบของขวัญล้ำค่าที่หญิงสาวปรารถนาให้ หญิงสาวได้ฟังดังนั้นก็คิดว่าไม่ยากเลย แล้วรีบออกเดินทางไปหาบ่อน้ำที่ว่าทันที เธอเดินทางไปทุกหมู่บ้าน ถามไถ่ชาวบ้านทุกคนที่พบเจอ แต่ไม่มีใครรู้เลยว่า บ่อน้ำที่ใสบริสุทธิ์ที่พระราชาต้องการอยู่ที่ไหน จนเธอรู้สึกท้อใจ แต่เธอยังไม่ยอมแพ้ หญิงสาวคิดว่ายังมีเวลา และยังสามารถขอความช่วยเหลือจากคนอื่นได้ เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง หญิงสาวพบกับหญิงชราคนหนึ่ง ที่ใจดีและช่วยเหลือเธอ หญิงชราให้ที่พักพิงแก่เธอในยามค่ำคืน และมอบอาหารให้เธอกิน หญิงสาวรู้สึกขอบคุณหญิงชรา แต่เมื่อเธอเห็นของมีค่าภายในบ้านของหญิงชรา หญิงสาวก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยปากขอ หญิงชรายิ้มอย่างเมตตา และให้สิ่งที่เธอขอโดยไม่ลังเล อย่างไรก็ตาม เมื่อถึงเช้าวันรุ่งขึ้น หญิงสาวตื่นขึ้นมาแล้วพบว่า หญิงชราได้จากไปแล้ว และทิ้งข้อความเล็กๆไว้ว่า จงรู้จักพอใจในสิ่งที่เจ้ามี และใช้สิ่งนั้นเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น หญิงสาวไม่เข้าใจนัก และเดินทางต่อไป แต่เมื่อเธอกำลังเดินทางข้ามภูเขา จู่ๆก็เกิดพายุลูกใหญ่ที่ไม่คาดคิด พายุนั้นรุนแรงจนทำให้หญิงสาวสูญเสียทุกสิ่งที่เธอขอมาได้ ทั้งอาหาร เสื้อผ้า และของมีค่าที่หญิงชรามอบให้ เมื่อพายุสงบลง หญิงสาวพบว่าตัวเองอยู่กลางป่า โดยไม่มีอะไรเหลืออยู่เลย ทั้งสิ่งของที่เคยได้รับจากการขอ ทั้งความเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมด เหลือเพียงตัวเธอที่อ่อนล้าและสิ้นหวัง หญิงสาวรู้สึกหดหู่และท้อแท้ เธอนั่งลงใกล้ต้นไม้ใหญ่และร้องไห้ เพราะไม่รู้จะทำอย่างไรต่อไป ในตอนนั้นเอง ชายชราผู้หนึ่งเดินผ่านมาและเห็นเธอนั่งร้องไห้อยู่ ชายชราเข้ามาถามเธอว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงสาวเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ชายชราฟัง และบอกว่าตอนนี้เธอสูญเสียทุกสิ่งที่มีไปหมดแล้ว ชายชราฟังอย่างสงบแล้วกล่าวว่า สิ่งที่เจ้าสูญเสียไป อาจเป็นเพียงสิ่งภายนอกที่เจ้าเคยยึดติด แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นคือสิ่งที่อยู่ภายในใจของเจ้าเอง ชายชราพูดต่ออีกว่า บ่อน้ำที่หญิงสาวตามหาอยู่ลึกเข้าไปในป่า เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ใครๆก็หาไม่เจอ แต่ชายชรารู้เคล็ดลับที่จะหามันเจอได้ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จะปรากฏต่อผู้ที่ไม่มีความต้องการใดๆในใจ หากหญิงสาวต้องการพบมัน เธอต้องละทิ้งความต้องการทั้งหมด หญิงสาวได้ฟังคำพูดของชายชราก็รู้สึกสับสน หากเธอต้องการพบกับบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์จริงๆ เธอก็ต้องละทิ้งความต้องการนั้นเสียเอง หญิงสาวนั่งเหม่อมองไปไกลและคิดทบทวน เธอเริ่มเข้าใจว่าความปรารถนาและการขอของเธอทั้งหมด อาจเป็นเพียงสิ่งที่ทำให้เธอไม่เคยพอใจในสิ่งที่มีอยู่ หญิงสาวจึงตัดสินใจลองละทิ้งความต้องการทุกอย่างดู เธอหยุดคิดถึงบ่อน้ำและสิ่งที่อาจจะได้รับจากมัน เธอหายใจลึกๆ ปล่อยใจให้สงบ เมื่อเธอเปิดตาขึ้น เธอก็เห็นว่าตรงหน้าของเธอ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ได้ปรากฏขึ้นมาอย่างน่าอัศจรรย์ มันเป็นบ่อน้ำใสบริสุทธิ์ ที่ดูราวกับว่าไม่ได้มีอยู่จริงในโลกนี้ หญิงสาวรู้สึกตื่นเต้น เธอเข้าใจแล้วว่าการขอและความต้องการไม่ได้ทำให้เธอมีความสุขที่แท้จริง เธอตัดสินใจที่จะไม่ขอสิ่งใดจากบ่อน้ำนี้ หญิงสาวตักน้ำที่ใสบริสุทธิ์ที่สุดในอาณาจักร นำไปมอบให้แก่พระราชา และบอกกับพระองค์ว่า ตอนนี้เธอไม่ได้ต้องการอะไรอีกแล้ว เธอนำน้ำนี้มามอบให้แก่พระองค์ เพียงเพราะว่าพระราชาต้องการมัน พระราชาได้ฟังเช่นนั้นก็ยิ้มและกล่าวว่า เจ้าค้นพบความจริงแล้ว การรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนเองมี คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด จากนั้นหญิงสาวก็กลับไปยังหมู่บ้านของเธอด้วยใจที่เปลี่ยนไปจากเดิม เธอเลิกขอสิ่งต่างๆ แต่เริ่มมอบสิ่งที่เธอมีให้กับผู้อื่นมากขึ้น ทุกครั้งที่เธอแบ่งปัน เธอพบว่าความสุขที่แท้จริง ได้เติมเต็มหัวใจของเธออย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน และตั้งแต่วันนั้นมา หญิงสาวไม่เคยขออะไรจากใครอีกเลย แต่เธอกลับได้รับความรักและความเคารพจากทุกคนในหมู่บ้านเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ หมู่บ้านเล็กๆแห่งนั้น ก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อกัน เพราะทุกคนได้เรียนรู้จากหญิงช่างขอที่เคยเป็นเช่นนั้นมาก่อน